สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกกลุ่ม VIP ทุกท่านทุกกลุ่มนะคะ สวัสดียามเช้าเช้าวันที่ 29 กรกฎาคม พศ 2564 ค่ะ กับเช้าวันพฤหัสบดีกับการวิเคราะห์กราฟทองนะคะสำหรับกราฟทองค่ะ แท่ง day นะคะ วันนี้ต้องบอกว่าแท่ง day มีปริมาณแรง buy นะคะ เนื่องจากมีข่าวเมื่อคืนนะคะทำให้กราฟดันราคาขึ้นมาที่ area แนวต้านนะคะ ต้องบอกว่าตรงนี้คือแนวต้าน วันนี้ถ้ากรณีเราจะ buy นะคะโค้ชแพมแนะนำว่าให้เรามา buy ที่แนวรับนะคะ เพราะว่ากราฟวิ่งมาที่แนวต้านและนี่คือเกิดจากปริมาณของข่าวนะคะ ซึ่งข่าวเนี้ยก็จะอย่างที่บอกว่านะคะ ถ้าไปดูร่องรอยของข่าวเมื่อคืนแล้วก็คือทุบลงไปแล้วก็เหาะขึ้นมาเนาะ ถ้าเหาะขึ้นมาแบบนี้นะคะ ดังนั้นเดี๋ยวเราไปดูก่อนว่ายังไง ไปดู H4 สักนิดนึงค่ะ นะคะสำหรับ H4 นี่อยู่ area นี้เลยนะคะ ที่เป็นโซนต้าน1นะคะ2นะคะ แล้วก็ 3 ตรงนี้นะคะ ดังนั้นตรงนี้ก็อีกจุดหนึ่งแหละนะคะ ที่เป็นแนวต้านของ H4 นะคะเช้านี้เนาะโอเคนะคะ ถ้าทะลุได้ถึงจะขึ้นต่อนะคะ ถ้าทะลุไม่ได้จะม้วนลงไปก่อนนะ โอเค นี่คือโซนต้านก็แพมวาง 2 จุด ถ้าทะลุราคา 1812 ไปได้ถึงจะมา 1818 นะคะ อยู่ที่ว่าทะลุไปได้หรือไม่นะคะ ถึงจะมาข้างบน นี่คือต้าน H4 วันนี้ถามว่าตรงนี้เป็นต้านไหมโค้ชแพม ใช่ค่ะ อันนี้เป็นต้านนะจ๊ะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูที่ H1 กันนิดนึงค่ะ ถ้ากรณีเราจะ buy ตาม day เราจะ buy ตรงไหนก็แพมแนะนำว่าให้มา buy ล่างๆนะ อย่า buy ตรงนี้ คุณเห็นไหมคะ 1นะคะ2 3 และ 4 นะคะ รอบที่ 4 นะคะ มีโอกาสขึ้นไหมคะโค้ชมี แต่ว่าเช้านี้มันเป็นปริมาณของตลาด Japan ตลาดเอเชียนะคะ อาจจะยังขึ้นไม่ได้ อาจจะย่อลงมาก่อนนะคะโอเคนะคะ งั้นเดี๋ยวเรามาหาที่ buy กันโค้ชแพมมองเห็นที่นี่ค่ะนะคะ จุดแรกเนาะ โอเคโค้ชแพมมองเห็นที่นี่ กรณีเราจะ buy มา buy ที่แนวรับดีกว่าค่ะทุกคนนะคะ มันจะได้ปลอดภัยนะคะ เราไม่ buy ที่ต้านนะคะ เดี๋ยวเราจะติดดอยนะคะ เมื่อวานครับราคาลงมาค่ะ เมื่อวานเราได้ขา sell ที่นี่ดันราคาลงมานะคะ ตั้งแต่ตรงนี้เลยเราได้โซนนี้เลยนะคะ ใครที่เก็บกำไรบางชุดก็จะเก็บที่นี่ แล้วก็มีการลงมาต่อนะคะ แล้วตอนเย็นเราก็ได้เทคนิคของ M5 อย่างที่โค้ชบอกโค้ชแพมบอกว่าโค้ชแพมมี 2 เทคนิคทั้งเทคนิค M5 และ H1 นะคะโอเคแต่ว่าปรากฏว่ากราฟมาที่แนวรับค่ะ เห็นไหมคะ 1 2 3 และ 4 นะคะ ตรงนี้ครั้งที่ 5 ตรงนี้ลงไม่ได้ดันราคาขึ้นนะคะ มาทดสอบเรียบร้อยแล้วนะคะ ลงไม่ได้ค่ะ ดันราคาขึ้น ดังนั้นวันนี้ถ้าเราจะ buy เรา buy ที่นี่ค่ะ นะคะ เพราะว่าตรงนั้นมันเป็นต้าน H4 นะคะ ตรงนี้จะสวยมาก ถ้าเราจะ buy โค้ชแพมแนะนำว่าถ้ากรณีจะขึ้นจะมาแค่จุดแรกเราขึ้นนะคะ และวันนี้เป็นวันพฤหัสบดี แล้วก็มาจุดแรกเราขึ้นแล้วขึ้นไปว่าอย่างไรขึ้นต่อได้หรือไม่ ถ้าขึ้นต่อไม่ได้ค่อยจะลงมานะคะ โอเค ดังนั้นวันนี้คือแผนการเทรดทองนะคะ ตรงนี้นะคะ ซึ่งก็แพมมองว่าน่าจะมาที่นี่แหละนะคะ จุดนี้คือค่อนข้างสวยในการคือจุด buy นะคะ area 1 1801 ถึง 18 1802 ก็ได้อะเผื่อนิดนึงเผื่อมาไม่ถึง 1802 หรือ 1800 ซึ่งตรงนี้โค้ชแพมจะรอการอ่านแท่งเทียนก่อนนะคะ บางทีอาจจะมาไม่ถึง ถ้ามาไม่ถึงปุ๊บก็โอเคเช็คก่อนนะคะ มาไม่ถึงแล้วขึ้นได้เลยหรือไม่ หรือว่าอย่างไรนะคะ เดี๋ยวดูหน้างานกันอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับกราฟทองวันนี้เนาะอ่ะ วันนี้พิเศษนะคะ เดี๋ยวโค้ชแพมนะคะ แบ่งปันการวิเคราะห์กราฟทองเช้านี้ไปที่เพจแม่บ้านเทรด Forex ด้วยช่อง TikTok และก็ช่อง YouTube นะคะก็ถือว่าเป็นของขวัญให้กับทุกคนที่มาติดตามเพจแม่บ้านเทรด Forex นะคะ ในการวิเคราะห์กราฟ หลายคนบอกว่าโค้ชแพมขอการวิเคราะห์กราฟทองหน่อยนะคะ วันนี้นานมาแล้วโค้ชแพมไม่ได้ส่งเข้าไปนะคะ จริงๆก็วิเคราะห์ให้กับ VIP ทุกวันนะคะ แล้วก็วิเคราะห์คู่เงินด้วยนะคะ ส่วนการวิเคราะห์กราฟทองนะคะก็เดี๋ยวเอาเป็นว่าส่งเป็นนะคะของขวัญให้กับทุกคนหรือว่ากำลังใจให้กับทุกคนแล้วกันนะคะสำหรับการเทรดทองวันนี้เนาะขอให้ทุกท่านพอร์ตฟ้าสดใสกำไรทุกวันค่ะนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเทรด Forex นะคะสวัสดีค่ะ